สวัสดีเจ้า วันนี้น้องแก้มหอมพาทุกคนไปตี้ร้านก๋วยเตี๋ยว สิบห้า บาทเจ้า อยู่แถวแถวสันกอกเจ้านี่แหละเจ้า ถึงแล้วเจ้าร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านกอเจริญ ราคาเริ่มต้นที่ถ้วยละ สิบห้า บาทเจ้า มาถึงแล้วเราก็เริ่มสั่งก๋วยเตี๋ยวกันเลยเจ้า แล้วแก้มหอมสั่งเป็นถ้วยเล็กหนึ่งถ้วยเจ้า ได้เวลากินกันเลย โห น่ากินขนาดเลยเจ้า อร่อยมากเลยเจ้าทุกคน ใครที่ผ่านทางนี่ แวะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านกอเจริญได้นะเจ้า พ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเอง ราคาย่อมเยา มีตังค์สิบห้าบาทก็กินได้แล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้น้องแก้มหอมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า